ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็มาเยี่ยมแม่คุณกิค่ะ คนกำลังกาดบ้านถูบ้านอยู่
สวัสดีค่ะ กำลังกวาดบ้านอยู่บ้านรก
นานแล้วไม่ได้มา นี่ค่ะ พ่อคุณกิด้วยค่ะ ปู่หงค่ะ
ทำกับข้าวอยู่ครับ
กำลังกำลังทำกับข้าวกิน
ทำกับข้าว ขยันเนาะยายนี่ก็ได้
ค่ะ โอ้มีขยันแต่ลกแผลนะ
ลูกเต้ามาอยู่ดูบ้านสะอาดแท้ผู้
มึงยังหกแผลไหนคุณยาย
ก็จะนอนนี่บ่
คุณผีเจ้าน่ะนอนนี่ละ
เออ ก็นอนรถแล้ว เออ
คุณผีเจ้าน่ะนอนอยู่นี่นอนไหนก็ไม่นอนนอนอยู่ที่ล่างนี่แหละคุณน่ะ
ก็นี่แหละมันสบายนี่ตรงนี้ก็นอนได้ เออเนาะ
ยายเข้าไปนอนอยู่บ้าน
อืม
ปากบ้านอยู่คนเดียว
เฉพาะพนักงานว่าสัตว์โอ้โหคนเป็นพนักงานเนาะ
นี่นี่มา
ฮะ
กับข้าวเนี่ยต้มไก่เนี่ย
ไปดูยกต้มไก่น่ะ
ไปดูต้มไก่ก่อนเนาะ ว่าจะให้ เอฟ ซี ดูสวน
อ่าต้มไก่
เท่านาจะกินลาบมันไก่มันมีได้
เบิ่งเด้อลืมเด้อ
ก็ไม่เป็นไร
ไก่ใหญ่
โอ้ ต้มไก่เนาะ
อืมต้มไก่นะ
นี่ต้มไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้าน
เอาให้เปื่อยๆมา
อืม อันนี้หน่อไม้
มีน้ำแข็งไหม
อันนี้หน่อไม้
ปูมีน้ำแข็งปะ
เดี๋ยวเอาไปเอาเอาเอาไปซื้อ
ก็ไปซื้อมาก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปเลาะเอาคลิปก่อน
ไปไปรอเลยยาย
ไม่ไม่แป๊บเดียวไปซื้อนะ
ขอกินเอามันไก่มันจะยากไก่แก่น่ะ
เออ นั่นแหละ ต้มให้เปื่อยก่อนบ่รีบดอก
ลุงเขาเอามาเรียบร้อยแล้ว
อืม เอา ไม่ต้องเลย
ลูกชิ้นมานี่มานี่ เร็วๆหมูยอมาเลยนะ นะเฉยๆไปเลยยายเลย ไปนี่ ไม่เยอะไปนั่ง
แม่นมันเยอะไปน้ำหรือมันเยอะอันนั้นค่อย พญานาคคุณกิเขาเอามาไว้ที่นี่เนาะค่ะ ไม่ได้มานานแล้วคิดถึงคุณกิ ก็เลยมา อ่า โอ้ เพื่อนเอาที่ทิ้งขยะเนาะกระดาษพลาสติกอะไรเอามานี่หมดเนาะ พากันลงเล่นน้ำแล้วพู หนาวจะจะลงเล่นน้ำ มาดูตรงนี้ก่อน โอ้บรรยากาศแน่นอนเลยค่ะ บรรยากาศแน่นอนชะมัด สุดยอดเลย มันจะหักไหมวะ ภูเขาสีเขียว หญ้าสีเขียว นู่นมองไปนู่นแม่น้ำค่ะ เขาไปหาเห็ดหน่อย น้องเขาเขาไปหาเห็ดในป่านู่นไกลๆนู่นตุ๊ สูงๆเด้อ ตรงภูเขานู่นแหละนู่นเขาเดินขึ้นไปหาเห็ด นะคะ โอ้ ตรงนู้นก็มี ฝนตก บรรยากาศก็สวยอุ้ยอะไรว่าลอยมาอยู่นู่นน่ะผู้ ไกลๆพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดูด้วยเด้อ ให้ดู อะไรนะนะลอยมาแต่นู่น สูงๆน่ะ น่ะน่ะน่ะเห็นไหมน่ะ ที่ลอยมาเป็นดวกๆน่ะยาวๆน่ะเห็นไหม ที่น้ำค่ะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ ปลาชว่า งูนะอันนั้นนะ นั่นน่ะอยู่กลางแม่น้ำนะเห็นไหม เห็นไหม เอฟ ซี น่ะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่อยู่ตรงนั้นน่ะ น่ะ กำลังลอยข้ามฝั่งค่ะนะคะ นะคะนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ กำลังลอยข้ามฝั่ง ยายว่างูนะนะอันนั้นนะ งูตัวใหญ่ นะเห็นไหมเนี่ย นู่นข้ามฝั่งนู่น นู่น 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 จะถึงจอกแหนแล้วนู่นนู่นจะถึงแม่น่ะ จะถึงฝั่งนู่นแล้วน่ะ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  น่ะน่ะน่ะเห็นไหม เห็นเปล่าคะเห็นป่ะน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 ่ะ โอ้ยบทกว้างเท่านี้ของยายนะ ถึงแล้วนู่นไปละ เรื่องกันนะข้ามไปแล้วนู่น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  เข้าป่ายาไปแล้วนู่นนู่น เข้าป่ายาไปแล้วนู่น เห็นไหม ลอยลุกลวกลุกลวกไปนู่นนะนู่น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  เห็นป่ะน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 ่ะอยู่ป่ายานู่นนู่นไกลๆนู่น ฝั่งนู่นเลย ฮะ โชคู่ มีหอนด้วยอะนะ จริงๆเอาดูดีๆนะ แล้วก็ตรงที่ขาวๆจุดๆน้อยๆนะนะ ไปถึงนู่นนั่นๆเดี๋ยวไปดูนะเพิ่นจะไปไหน หายเข้าไปแล้ว แต่ว่ามองด้วยตาเปล่ายายเห็นอยู่นะ ยายยังเห็นอยู่เลยโอ้ โอ้ นั่น นั่นนะสอง สองตนค่ะ จริงๆนี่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  ออกมาแล้ว เดี๋ยวนะคะ นู่นไกลๆนู่น สองตนค่ะ โอ้ยอันนี้ก็ กลัวจะตกน้ำเลย นั่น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 วิ่งไล่แล้วเห็นไหม เห็นไหมนั่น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 เห็นปะ เห็นปะเห็นปะนั่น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 เห็นไหม นั่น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 เห็นปะเห็นปะนั่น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  นี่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  วิ่งไล่นกจะกินนก ติดแห่ครับบ่ โอ้ยเสียดายเมื่อกี้ในมือยายฉัน เออ มือยายสั่น ถ้ามือยายไม่สั่นโอ้โหได้ภาพสวยเมื่อกี้นี่ อุ้ย เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ให้ยายด้วยค่ะ อุ้ยมือสั่นนะ อยากให้ดิ ค่ะก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย